ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมชายอัดนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Tower Defense Simulator นะฮะ ก็ในเกม Tower Defense Simulator ในวันนี้นะผมที่ผมลงคลิปเนี่ยก็ใกล้จะอัปเดตแล้วครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นคนที่เล่น Tower Defense Simulator นานนะ เออ แล้วแบบมาเจอแบบนี้เอ้ย อะไรอะทำไมมันสนุกจัง <laughs> ภาพมันไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะไม่ไม่เหมือน Tower Defense เกมอื่นๆแต่ว่าผมชอบนะผมเพราะความง่ายของมัน อ่า อ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ก็คือผมจะมาบอก เอ่อสปอยสปอยอัปเดตนั่นแหละเออว่าแบบจะมีตัวอะไรมาบ้างนะผมก็เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกก็จะเป็นทางด้านของ Scientist Clockman นะครับ ก็ทางด้านของ Scientist Clockman นะครับผมผมว่าน่าจะเป็นตัวเงินตัวใหม่นะครับผมที่น่าจะเก่งกว่าเอ่อ Santa ที วี Man นะครับ เพราะว่า Santa ที วี Man เนี่ยอยู่มานานแล้วนะตั้งแต่แบบคริสต์มาสอะเออมันมันยังไม่มันยังไม่มีตัวแบบเอามาทดแทนมันได้เลยเพราะว่ามันปั๊มเงินเก่งมากนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตัวที่ใช้ Robux ซื้อหรือไม่ก็ตัวจากกล่องหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าทางด้านของผู้สร้างเกม <laughs> ก็น่าจะ อันนี้ผมเท่าที่ผมรู้มานะ น่าจะอยู่ในกล่องนะครับผมน่าจะนะครับ ก็ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเอ่อ Cameraman ตัวใหม่นะครับผมก็ผมยังไม่แน่ใจชื่อนะเอ่อ Scientist Camera หรือยังไงผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ทางด้านของเอ่อเจ้า Cameraman ตัวนี้นะครับผมก็เท่าที่ผมไปฟังมานะ เขาบอกว่าจะเป็นตัว heal ตัวใหม่นะผมที่จะปล่อยโดรนออกมา สี่ ตัวนะผมซึ่ง สี่ ตัวนั้นเนี่ยจะออกไปช่วยเอ่อทำให้ unit ของเราเนี่ยไม่ stun นะครับผมก็เหมือนตัวอื่นนะครับผมที่เอ่อมีมานะครับผมแต่ว่าอันนี้น่าจะเก่งนะ ผมคิดว่าแล้วก็ทางคุณผู้สร้างเกมนะผมก็จะบอกก็ได้บอกมาว่า เออ ตัวเนี้ยมันเป็นตัว part นะผมอันนี้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าผมอ่านอ่านดูก็น่าจะเป็นตัว part นะครับผมก็ได้ฟรีนะฮะอ่าก็เผื่อใจไว้ก่อน <laughs> นะครับผมเพราะตัวมันก็ฟังแล้วน่าจะเก่งนะ ปล่อยโดรนออกมาทั้งสี่ตัวแบบโอ้ย รักษากันหืมมันเลยอะ่ะ <laughs> ไม่มีตัวไหน stun แน่ผมว่าครับผมก็ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Clockman ตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครับผมทางด้านของ Clockman ตัวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว damage ที่แบบน่าจะจัดจ้านนะครับผมแล้วก็สามารถหยุดเวลาได้แน่นอนหรือเปล่า หรือไม่ก็เอาศัตรูย้อนกลับไปที่ฐานเหมือนเอ่อ Godly นาฬิกาตอนนี้นะครับผมที่ราคาแพงๆนะในกล่องเอ่อทางด้านผมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัว ไม่ตัว part ก็ ตัวเติม <laughs> มีสองอย่างนะครับผม แต่ว่าผมเทไปทางตัว part นะครับผม เพราะว่าน่าจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะเป็นตัว damage ที่แบบจัดจ้านเนี่ย อุ้ย ตอนนี้ก็สู้ ultimate ไม่ได้นะครับผม ทางด้านของไททันคอกแมนอัปเกรดนะฮะ เพราะว่าตัวนั้นโกงแล้วก็หายากนะครับผม ราคานี่ หลายล้านเลย นะครับ ทางด้าน ตัวนี้เนี่ยผม ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดว่ามันจะเป็นตัวเติมด้วยนะ เพราะว่า เออถ้า <laughs> ถ้าสองตัวแรกเป็นตัวเติม แล้วตัวนี้มาเป็นตัวเติมอีกก็นั่นแหละครับ เรียกได้ว่ารวยนะครับผม รวยกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของผู้สร้างเกม <laughs> อ่ะ มากันที่อันต่อไปครับผมน่าจะเป็นศัตรูตัวใหม่นะ เออเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นศัตรูใหม่ของ Nightmare นะครับผมหรือไม่ก็ Endless หรือเปล่า ไอ้ผมยังไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าดูจากลักษณะท่าทางของมันแล้ว น่าจะเป็น Nightmare ตัวใหม่นะครับผมบอส Nightmare ตัวใหม่ นะก็เป็นเปลี่ยนบ้างนะครับเพราะว่าเบื่อไมเคิลแจ็คสันแล้ว <laughs> นะครับผมก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นนะไอ้ Nightmare นะเพราะว่า ลอง unit ผ่านปุ๊บก็ไปเล่นโหมดอื่นเลย ไปเล่น Endless เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ครับผมแล้วก็ ต่อไปวัน เอ้ยไม่ใช่วัน <laughs> เวลาอัปเดตปุ๊บผมก็จะมาทำคลิปทันทีนะผมก็จะรีบทำรีบลงนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ก็ติดตามกันไปนานๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ อ่าผมเล่นได้ทุกเกมนะครับผมผมเก่งอยู่แล้วนั่นไง เออช่างมันนะครับผมม้าที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมครับผม ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Shadow ที วี Man นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับผม ก็เจ้าตัวของเอ่อ Shadow ที วี Man นะครับผมความสามารถของมันเนี่ยก็เหมือน ที วี Man ตัวอื่นเลยครับก็คือ การปล่อยแสงสะกดจิตออกจากออกจากหน้าจอนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในคลิปนะครับผมว่า วางแล้วตัวมันดำดินนะครับผมทางหน้าของผู้สร้างเนี่ย คือ น่าจะทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอามาลองใช้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทดสอบนะครับผมก็จะดำดินไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Shadow ที วี Man เนี่ยก็น่าจะเป็น ตัว mythic ตัวใหม่นะครับผมของตู้เงินนะฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะทางด้านของเจ้าตัวนี้เนี่ย <laughs> แล้วก็ เนี่ย โมเดลก็จะเป็นงี้เลยนะครับผมก็เท่อยู่นะ ผมชอบนะ ผมชอบโมเดล ชอบโมเดลมัน อ่า แต่ว่าสิ่งที่ไฮไลท์ก็คือ วางไปแล้วมันนอนนะครับผม <laughs> มันนอนแล้วผมแล้ว นี่ฮะอยู่ข้างล่าง <laughs> ผู้สร้างเขาจะบอกว่า เออ เออเจ้า Shadow ที วี Man เนี่ย มันไปหลับ <laughs> ไปหลับอยู่ข้างล่างนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยฮะ ก็บั๊กคือแบบถ้าไม่มีบั๊กเนี่ยไม่ใช่ Toilet Tower Defense นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับผมก็ไปครับ เจอกัน